ครับผมนี่ก็ปลานิ่นตัวละโลกว่านะครับโลประมาณ โลขีดหนึ่งโลสองขีดนี่แหละครับตัวบักใหญ่เห็นไหม ผมก็เลยว่าสิมาที่แรกผมว่าจะหมก อูไหมครับอูปลานิ่นไหมครับผม อูปลานิ่นมันก็โตใหญ่โพดนะครับผมก็เลยสิ เสียดายหัวมันนะครับ เราก็เลยจะมาทำต้มยำกันดีกว่าครับสด สดร้อนๆน้ำเหลืองๆสดร้อนๆนะครับกับแกล้มหน่อยนึงนะครับเนาะ โอ้เนี่ยผมขอดเกล็ดออกแล้วนะครับเนี่ย เรามาทำกันเลยนะครับผม ก็ตอนนี้ผมก็หั่นเรียบร้อยนะครับนี่หั่นเรียบร้อยนะครับเนี่ยเห็นไหม แยกเป็นตัวใหญ่มากครับหั่นเป็นสองชิ้นนะครับผม ทีนี้วิธีของผมก็คือถ้าผมไม่ลวกน้ำร้อนนะครับลวกน้ำร้อนให้มันหายคาวผมก็จะใช้น้ำเกลือครับเกลือเรานี่แหละครับนี่ ใช้เกลือเราเนี่ยแช่น้ำเกลือประมาณสักห้านาทีครับ นะครับ เกลือนี่ลูบๆก็ได้ครับลูบๆแล้วก็ล้างนะครับผม ประมาณห้านาทีนะครับสูตรของผมนะครับผม เอาปลาลงไปนะครับผม ทิ้งไว้ประมาณห้านาที เกลือลูบๆด้วยก็ได้นะครับผมจะไม่คาวนะครับผม เราก็ได้มาเตรียมเครื่องแล้วนะครับเนี่ยขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับผม พริกนะครับปลาตัวมะเอฟนะครับเนี่ยเราก็เตรียมเรียบร้อยแล้ว แช่น้ำเกลือแล้วนะครับเนี่ยแช่น้ำเกลือ ห้านาทีสิบนาทีผมเอาเกลือลูบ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 ออกนะครับให้น้ำคาวมันออกนะครับผม นะครับพร้อมแล้วครับผม ข่าเนี่ยโอ้หอมมากเลยนะข่า แก้คาวได้นะครับข่า ตะไคร้ ไคร้ก็ทุบหน่อยนึง ทุบหรือจะหั่นก็ได้นะครับ หั่นสักหน่อยนึง ใบมะกรูด ฉีกเลย ฉีกสักหน่อยนะครับฉีกนิดๆหน่อยๆพอ นะครับเรียบร้อยในการเตรียมเครื่องแล้วก็พริกแล้วก็ ตำตำบุบบุบนะครับปลาตัวใหญ่มากนะครับเนี่ย น้ำเดือดแล้วครับ โอ้ น้ำเดือดแล้วก็ใส่เครื่อง ลงไปเลยนะครับ ตะไคร้ใบมะกรูดนะครับใส่ไอ้มะเขือเทศลงไปเลยก็ได้ครับ เพราะว่าผมต้องการให้มันเละนะครับต้องการมันเละให้มันเปรี้ยวนะครับผม เวลาเราใส่เครื่องลงไปแล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ เครื่องเขาก็จะโดนน้ำร้อนแล้วก็ก็จะมีกลิ่นหอมแล้วก็เริ่มจะสุกนะครับ แล้วก็ค่อยเอาปลาลงนะครับ ปลาในตัวใหญ่มากเลยนะ ผมทำเป็นสองชิ้นนะครับ ตัวมันตัวใหญ่มาก เต็มหม้อเลยนะครับ ตัวใหญ่มากแปดขีดเก้าขีดนะครับ เนี่ยจะลงยังไงตัวมันใหญ่มาก นะครับผม ตัวใหญ่ตัวใหญ่จริง ครับผมพอเริ่มได้ที่แล้วเราก็ นี่แหละครับปลาก็เริ่มสุกเริ่มเปื่อยแล้วนะครับ เราก็จะเริ่มปรุงกันนะครับผมขั้นแรกผมก็ใส่น้ำมะขามนะครับผมจะใส่น้ำมะขาม สองช้อนนะครับประมาณสองช้อนโดยประมาณนะครับถ้าไม่เปรี้ยวก็ใส่ทีหลังเอาได้ก็นะครับผม แล้วก็จะใส่ สูตรต้มยำไปอีกหนึ่งก้อนนะครับผม นะครับแล้วก็ที่เหลือก็ปรุงตามใจชอบครับเกลือ น้ำปลา ปรุงรสนะครับ ใส่ลงไปเปรี้ยวนี่ผมจะใส่มะนาวตามทีหลังนะครับเปรี้ยวทำให้อร่อยนะครับผม ครับผมนี่หลังจากปรุงรสไปแล้วนะครับก็หน้าตาก็ประมาณนี้ครับเห็นไหม ตัวใหญ่มากนะครับนี่เห็นไหม เหลืองน้ำเหลืองเลยนะครับเห็นไหม นะครับหลังจากที่ปรุงเครื่องไปแล้วนะครับใส่เครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับผม สุกแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับผมก็หอมโรยหน่อยนึงนะครับ ก็ น่าจะใส่น้ำมะนาวอีกสักลูกหนึ่งนะครับสำหรับผมนะครับผม แต่บางคนที่ไม่ชอบเปรี้ยวก็คงจะพอดีนะครับน้ำมะขามเปียกนะครับผม เราก็จะตักมาเสิร์ฟกันนะครับผมดูสิโอ้ย ตัวละโลครับถ้าผมมองไม่ผิดนะ นู่นนะ เอาเฉพาะหัว นะครับผมเนี่ยท่อน เต็มถ้วยนะครับดูดิ นะครับผมโอ้โหพร้อมเสิร์ฟเลยครับเนี่ย น้ำลงไป นะครับถือว่าเรียบร้อย นะครับผม ในหม้อก็ยังเหลือนะครับ นี่เห็นไหม หัวเบิ่มเลยนะครับสุดยอดอร่อยครับผมพร้อมเสิร์ฟแล้วครับผม